เหตุผลหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่ต่อยอดนโยบายเดิมของพรรคเพื่อไทยก็คือต้องใช้เงินชดเชยถึงปีละ 20,000 ล้านบาท แต่ถ้าลดเหลือ 20 บาทนะครับ และมีแพ็กเกจอื่นอีก มีลดค่าทางด่วนอีก ต้องใช้เงินชดเชยมากกว่านี้ครับ มากกว่า 20,000 ล้านบาทต่อปีแน่ นี่เป็นคำพูดที่ย้อนแย้งกัน ราคาเดียวดูว่าดี ดูเผินๆนะครับแต่ถ้าดูจริงๆมันไม่เป็นความยุติธรรมเลยครับ แล้วก็เป็นการลงทุนบริหารโดยเอกชนคือ BM เนี่ยถึงประมาณ 40% นะครับ ประมาณ 80 กิโลเมตรได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าลดค่าผ่านทางลงมาเนี่ยเขาต้องเสียรายได้วันละไม่น้อย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปชดเชยให้เขา
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
หนึ่งในคำแถลงของนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยนะคะก็บอกว่าลดค่าโดยสารลดค่าเดินทางเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันไปแล้วเราจะมาดูค่ะคุณผู้ชมคะว่าสามารถที่จะช่วยประชาชนในลักษณะควิกวินได้จริงมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็จะช่วยลดรายจ่ายให้กับประชาชนได้นะคะซึ่งนอกจากนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของทางด่วนเป็นหลักเลยแต่ว่าค่าโดยสารลดประจำทางก็มีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะปัจจุบันทางพิเศษนะคะของประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด8เส้นทางด้วยกันรวม 224.6 กิโลเมตรเพราะว่าถ้าหากพูดถึงว่าถ้าเป็นทางด่วนราคาเดียวอันนี้เราตั้งชื่อให้นะคะแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่อันนี้นะคุณผู้ชมอาจจะเป็นการเส้นทางไหนที่จะเป็นราคาไหนอาจจะลดราคาลงแต่ว่าก็พูดง่ายๆให้มันดูแบบหวือหวานิดนึง
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ลดค่าทางด่วนละกันนะคะ
รถเออ
สำหรับ8สายเนี่ยในปัจจุบันปริมาณการใช้ทางพิเศษปัจจุบันนี้นะคะถ้าหากไปดูงบประมาณปี 2567 จะอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านคันและมากกว่านั้นด้วยในช่วงปีบางปีเนี่ยโดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยคุณนิชนัน
ค่ะ
จำนวนคนใช้ก็ลดลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รายได้จะลดลงด้วยส่วนรายได้จากทางพิเศษในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยนะคะตีกลมๆอยู่ที่65ล้านบาทต่อวัน
อืม ต่อวัน
แล้วก็ดูปริมาณได้ค่ะว่าปริมาณในแต่ละเส้นทาง8เส้นทางเนี่ยเฉลิมมหานครขั้นที่1ศรีรัตน์ขั้นที่2ส่วนศรีรัตน์ AB นะคะขั้นที่ 2เนี่ยศรีรัตน์ส่วน
ค่ะ
C ส่วน D ฉลองรัฐบุรพาวิถีอุดรรัตยากาญจนาภิเษกแล้วก็รวมถึงประจิมรัตยาดิฉันเป็นหนึ่งใน 63,000 คน
ดิฉันด้วย
สำหรับประจิมรัตยาแล้วก็มาใช้ทางด่วนขั้นที่1 และขั้นที่2 ด้วยซ้ำนะคะทั้งหมดนี้ให้คุณผู้ชมเห็นคร่าวๆว่าจำนวน65ล้านบาทต่อวันที่มีการใช้
สี่รัฐด้วย อืมใช่ ค่ะ
ถ้าหากมีการลดราคาค่าทางด่วนจริงๆ
อืม
จะทำแบบไหนจะทำได้อย่างไร
ใช่ค่ะเราจะไปเจาะลึกเรื่องนี้นะคะกับผู้เชี่ยวชาญด้านการคมนาคมและเป็นอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะดร.สามารถราชพลสิทธิ์อยู่กับเราแล้วเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะดร.สามารถค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฟางคุณนันคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับนโยบาย เจาะลึกไปที่การลดค่าโดยสารลดค่าผ่านทาง ในฐานะที่ดร.สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้สามารถที่จะบอกได้ไหมคะว่าแนวโน้มหรือว่าแนวทางลักษณะของการทำควิกวินนโยบายแบบนี้เนี่ยจะต้องทำในรูปแบบไหนคะ
เอาค่าโดยสารหรือค่าทางด่วนก่อนครับ
เอาค่าโดยสารก่อนก็ได้ค่ะ
ค่าโดยสารสมมติค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยทราบว่าพรรคภูมิใจไทยหรือรัฐบาลชุดนี้จะไม่ ต่อยอดนโยบายเดิมของพรรคเพื่อไทยครับคือจะไม่ลดราคาเหลือ
ค่ะ
20 บาทตลอดสายแต่อาจเป็นไม่ได้ที่บอกว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยทั้งวัน 40 บาทนะครับ 40 บาทขึ้นเข้าใจว่าขึ้นกี่เที่ยวก็ได้แต่ต้องดูให้ดีนะครับเงินชดเชยต้องใช้มากเหตุผลหนึ่งที่พรรค ภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่ต่อยอดนโยบายเดิมของพรรคเพื่อไทยก็คือ ต้องใช้เงินชดเชยถึงปีละ 20,000 ล้านบาทนี่ที่เขาพูดนะครับ
ค่ะ
กรณีที่ลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเหลือ 20 บาทตลอดสายแต่ถ้าลดเหลือ 20 บาทนะครับและมีแพ็กเกจอื่นอีกมีลดค่าทางด่วนอีกเนี่ยนะครับต้องใช้เงินชดเชยมากกว่านี้ครับมากกว่า 20,000 ล้านบาทต่อปีแน่นี่เป็นคำพูดที่ย้อนแย้งกันนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำต่อหรือไม่เรื่องรถไฟฟ้าแต่พอมาถึงเรื่องทางด่วนนะฮะ
ค่ะ
ตามที่คุณฟ้าคุณนันพูดว่าอาจจะใช้ราคาเดียว ดูว่าดีดูเผินๆนะครับแต่ถ้าดูจริงๆอ่ะมันไม่เป็นความยุติธรรมเลยครับไม่มีความยุติธรรมคนใช้น้อยคนจะจ่ายน้อยคนใช้มากคนจะจ่ายมากถูกต้องไหมครับเรามีทางด่วนยาวมากเวลานี้ถึง224กิโลเมตร แล้วก็เป็นการลงทุนบริหารโดยเอกชนคือ BM เนี่ยถึงประมาณ 40% นะครับประมาณ80กิโลเมตรได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าลดค่าผ่านทางลงมาเนี่ยเขาต้องเสียรายได้วันละไม่น้อยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปชดเชยให้เขาเอาเงินส่วนแบ่งจากการทางพิเศษกทพ.ไปแบ่งให้เขาการทางพิเศษก็จะมีรายได้น้อยลงและถ้าส่วนแบ่งนี้ไม่พอต้องเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคนเชียงใหม่คนอุบลราชธานีคนปัตตานีต้องมาช่วยค่าทางด่วนกรุงเทพมันเป็นธรรมหรือไม่ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะดร.สามารถเราไปทีละจุดดิฉันขออนุญาตตั้งคำถามแบบนี้ก่อนเบื้องต้นว่าถ้าในกรณีที่อาจจะเป็นแค่บางส่วนของทางด่วนแล้วกันอย่างเช่นขั้นที่1ไปถึงขั้นที่2ถ้าหากใครที่เดินเส้นทางนี้ปัจจุบันเนี่ยขั้นต่ำรถปกติแล้วเนี่ยนะคะ4ล้อเนี่ยก็จะอยู่ที่55บาทแล้วก็ถ้าหากจะต้องต่อเนี่ยก็อาจจะต้องเสียอีกราคาหนึ่งอาจจะลดลงมาบ้างเล็กน้อยตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าถ้าหากลดลงมาเนี่ย ในรูปแบบที่ทางรัฐบาลสามารถที่จะทำได้อาจจะมีงบประมาณ1ก้อนนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะคะดร.สามารถว่าใช้งบประมาณก้อนไหนถ้าหากมีงบประมาณอยู่1ก้อนแล้วนำมาอุดหนุนตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเอาเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ข้อดีนี่ผมเห็นด้วยที่ทำให้ค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนลดน้อยลงฮะ
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือต้องดูว่ามีเงินมีแหล่งเงินที่จะมาชดเชยหรือไม่ ซึ่งผมคิดว่าแหล่งเงินชดเชยคือต้องตัดรายได้ต้องเฉือนรายได้ของการทางพิเศษให้เอกชนผู้รับสัมปทานครับ ค่าทางด่วนที่แพงที่สุดเวลานี้ก็คือจากรัชดาภิเษกไปที่พระราม 9 สูงสุด
ค่ะ
90 บาทนะฮะรถ 4 ล้อ มีแนวคิดจะทำให้เหลือ
ค่ะ
50 บาท ไม่เกิน 50 บาท ตรงนี้ก็ทำได้ครับ ทำได้อาจจะยกเลิกด่านประชาชื่นขาออก
อืม
หรือด่านพระราม 9 ขาออกก็ลดเหลือไม่เกิน 50 บาทได้ครับ แต่ก็ต้องดูว่าเอาเงินที่ไหนมาชดเชยให้เขาครับ
ค่ะ
ถ้าการทางพิเศษยอมลดรายได้ยอมตัดรายได้ตัวเองหรือไม่ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยถ้าหาก
แต่อย่างหนึ่งที่ขอก็คือ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะดร.สามารถคือดิฉันเข้าใจว่าถ้าหากบอกว่าใช้งบประมาณภาษีจากประชาชนเนี่ยดิฉันว่าต้องมีเสียงต่อต้านแน่นอนทีนี้ความเป็น
อืม
แน่นอนครับ
ไปได้ในกรณีค่ะความเป็นไปได้ในกรณีที่จะหั่นรายได้จากการทางพิเศษมา อุดหนุนส่วนนี้คือเป็นไปได้ใช่ไหมคะสามารถทำได้ถูกไหมคะ
เป็นไปได้ครับ ถ้าการทางพิเศษเขายอมนะครับเขายอมลดรายได้ลงมาและพอหรือไม่ ถ้าไม่พอต้องใช้ภาษีพี่น้องชนทั่วประเทศมาอุดหนุนเพิ่มเติมครับ มาชดเชยเพิ่มเติมครับ
ปัจจุบันรายได้อยู่ที่ประมาณสัก65ล้านบาทถ้าหากในกรณีที่จะต้องชดเชย
นะครับ
รายได้ที่หายไปเนี่ย ดร.สามารถมองไหมว่าตัวกลมๆตัวเลขอาจจะอยู่ที่ประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์ของ65ล้านบาทต่อวัน
คือปีนี้อย่างนี้ฮะผมคิดเป็นต่อปีนะฮะปีหนึ่งอาจจะต้องชดเชยเพิ่มเติมให้
ค่ะ
BM ในประมาณ 1,500 ล้านบาทครับชดเชยกรณีที่ยกเลิกด่านทั้งสองนะครับ ถึงจะทำให้ BM มีผลตอบแทนการลงทุนไม่น้อยกว่าเดิมครับ
ค่ะ ดร.คะแล้วโมเดลหากเป็นกรณีสมมุติเหมือนกันเราดูรายละเอียดอยู่นะคะหากเป็นโมเดลที่ชดเชยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเจรจาในเรื่องของสัญญาสัมปทานอาจจะเป็นการให้สิทธิในเรื่องของสัญญาสัมปทานเพิ่มเติมไปเพื่อชดเชยน้อยลงแล้วก็ลดรายจ่ายประชาชนเพื่อทำนโยบายนี้เป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยครับ ไม่เห็นด้วยนี่มีความพยายามจะทำอย่างนี้ ก็คือพยายามลดค่าทางด่วนช่วง รัชดาภิเษกไปที่ พระราม 9นะฮะลดลงไม่เกิน 50 บาท ก็จะทำให้รถติดมากขึ้น คนใช้ทางด่วนมากขึ้น และก็จะสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 เรียกว่า double deck ขึ้นมามูลค่า 34,800 ล้านบาท แล้วก็ให้เอกชนมาลงทุนก่อสร้างมาลงทุนบริหาร แล้วจะขยายเวลาให้เขาอีก 22 ปี 5 เดือน ผมไม่อยากให้ขยายสัมปทานทางด่วนทุกสายครับ อยากให้ดึงกลับมาเป็นของการทางพิเศษ เราจะทำให้ค่าผ่านทางลดน้อยลงได้ครับ
ก็คือ เห็นควรว่าทางด่วนเนี่ยไม่ควรมีการยื่นสัญญาสัมปทานและถ้ามาอยู่ในส่วนของการทางจะบริหารจัดการลดค่าครองชีพในเรื่องสัญญาสัมปทานได้ดีกว่า
ใช่ครับและเป็นการลดค่าผ่านทางอย่างยั่งยืนฮะถ้าการลดอย่างนี้เป็นชั่วครู่ชั่วยามเหมือนเรากินยาแก้ปวดเฉพาะหน้าชั่วคราวนั้นไม่ได้รักษาให้หายจริงครับ
มีจุดไหนที่ดร.สามารถเป็นห่วงเกี่ยวกับนโยบายเรื่องของ ค่าทางด่วนที่บอกจริงๆก็ไม่ได้พูดถึงค่าทางด่วนนะคะในคำแถลงของนโยบายบอกค่าผ่านทางตรงนี้มีจุดไหนที่ มีข้อ concern หรือความเป็นกังวลหรือว่าอะไรที่อยากจะให้เราได้ติดตามกันหลังจากนี้ไหมคะ
ก็เรื่องที่เป็นห่วงมากก็คือเรื่องที่นำไปสู่การขยายสัมปทานครับ การขยายสัมปทานเพื่อแลกกับการก่อสร้างทางด่วนชั้นที่2 double deck ครับโดยอ้างว่ามีรถติดนะครับแต่จริงๆ double deck เนี่ยผมคาดว่าจะไม่สามารถช่วยบรรเทาการจราจรบนทางด่วนได้เพราะทางขึ้นทางลงทางด่วนยังมีเท่าเดิมครับรถจะติดที่ทางขึ้นและทางลงครับถนนด้านล่างยังติดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรารอดูรายละเอียดนะคะและโอกาสหน้าจะรบกวนดร.สามารถวิเคราะห์ผลจากนโยบายในรายละเอียดกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณดร.สามารถอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้วสำหรับคำแถลงนโยบายเนี่ยเราแกะออกมาเราก็อยากจะรู้ว่าแนวทางในการที่จะทำนโยบายลักษณะของ
ค่ะ อืม
Quick Win เนี่ยจะมีอะไรบ้างเพราะว่าแน่นอนที่สุดว่าถ้าหากเป็นการลดค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นค่าพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ค่าน้ำค่าโดยสารค่าผ่านทางถ้าทำได้จริงเนี่ยคือเป็นประโยชน์กับประชาชนอยู่แล้วแต่ว่าจะมีในรายละเอียดแบบไหนเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่า
ค่ะ ใช่
scenario ว่าถ้าไปทางนี้จะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะก็รอดูรายละเอียดนะคะที่ทางรัฐบาลท่านอนุทิน
ใช่ ค่ะ
จะคลอดออกมาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ลดค่าใช้จ่ายลง
อืม
และจำนวนเงินงบประมาณที่ยังคงเหลืออยู่สำหรับปี 68 อีก 68,000 กว่าล้านเนี่ย
ต้องเร่งเซ็น
โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง
นี่แหละค่ะจะได้ผูกพันข้ามปีไปได้นะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ